อย่างที่บอกว่าตอนนี้เราอยู่ในยุค Multi Cloud เพราะฉะนั้นมันหมดยุคของการใช้
อืม
Cloud on premise อย่างเดียวไปแล้วนะคะ ว่า on premise เนี่ยองค์กรหรือ ผู้จัดซื้อเนี่ยต้องดูแลอะไรบ้าง
Infrastructure ทั้งหมด Server Storage Network นะคะ Virtualization นะคะ โอ เอส Middleware Runtime Data Application
เยอะมาก อันนี้ก็คือองค์กรซื้อองค์กรบริหารองค์กรดูแล
อืม เรียกว่าข้อมูลครบถ้วนกระจ่างแจ้งเรื่องคลาวด์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ในรายการวีอยากแชร์
มีอยากแชร์
วันนี้ก็ยังอยู่เรื่อง Cloud Cloud แบบเดิมนะคะ กับ part ที่สองอ่า
ปังปังอ่ะคราวที่แล้วเนอะยังไม่ลืมกันใช่ไหมพูดถึงเรื่องแบบว่า
ปังปัง recap นิดนึง
Cloud มีอะไรบ้างนะไม่ไม่ใช่เรื่องของ private cloud public cloud hybrid cloud แล้วก็
อืม
multi cloud อ่ะจำได้
นักเรียนนักเรียนเกรด A นะคะ
มอบมงนะมอบมงนะ <laughs> เอ้ยเขามีแบบความสะดวกสบายในส่วนไหนบ้างอะไรบ้างเพิ่มเติม
อ่ะเพิ่มเติมเลยเนาะอย่างที่บอกว่าเราอาจจะมาพูดถึง layer ในการให้บริการ
อือหือ
หรือการดูแลละกัน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดโพยช่วยนิดนึงนะคะเผื่อข้อมูลจะผิดเนาะใน
<chuckles>
layer ของอย่างที่บอกว่าตอนนี้เราอยู่ในยุค Multi Cloud เพราะฉะนั้นมันหมดยุคของการใช้
อืม
Cloud on premise อย่างเดียวไปแล้วนะคะ แต่เราก็จะมาย้อนกลับมานิดนึงว่า on premise เนี่ยองค์กรหรือ ผู้จัดซื้อเนี่ยต้องดูแลอะไรบ้างนะคะ ก็ตั้งแต่แน่นอนว่าระบบ
อือหือ
Infrastructure ทั้งหมด Server Storage Network นะคะ Virtualization นะคะ โอ เอส Middleware Runtime Data Application เยอะมาก อันนี้ก็คือองค์กรซื้อองค์กรบริหารองค์กรดูแลนะคะเอง
อืม
on-prem แล้วอย่างที่บอกว่า Public Cloud หรือว่าผู้ให้บริการ Public Cloud ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการให้บริการเนาะ
อือหือ
เรื่องพวกนี้อย่างเช่นบอกว่าเราอยากจะไปซื้อเครื่องหรือซื้อ Infrastructure ที่อื่นเราไม่อยากดูแลเองไม่อยากจัดซื้อหรือว่าจริงๆเราก็ยังอยากดูแลอยากจัดซื้ออยู่แต่การจัดซื้อฮาร์ดแวร์ในระยะปกติก็อยู่ประมาณ สามถึงหก เดือน อาจจะไม่ทันการใช้งานและอยากจะใช้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยไปหาซื้อที่ไหนได้บ้างอ่ะก็ไปเลยค่ะ
อืม
Service Provider เจ้าอื่นๆต่างๆใดนะคะ ซึ่ง layer แรกที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ IaaS นะคะที่ย่อ
อือหือ
หรือที่เรียกว่า Infrastructure as a Service นะคะหลักๆก็คือจะมีการมีคนมาดูแลระบบ Infra ให้
อืม
Infra คืออะไร Virtualization Server Storage Network สี่ layer นี้เราไม่ต้องจัดซื้อเองมีคนดูแลให้นะคะ และ layer ถัดๆมาเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนหาข้อมูลเข้าไปเองบริหารจัดการเองเช่นเดิมนะคะ ก็คือลดภาระบางอย่างของ ไอ ที ไปได้เช่นเดียวกัน
อืม
อ่ะถัดมา Platform as a Service ค่ะ หรือที่เรียกว่า PaaS นั่นเองนะคะก็คือผู้ใช้งานเนี่ยดูแลแค่ในส่วนของแอปพลิเคชันกับข้อมูล
อืม
นะคะ ยกตัวอย่างแพลตฟอร์มง่ายๆ ง่ายๆเลยนะ คิดง่ายๆ Line Application Line Application เนี่ยมันเป็นแอปพลิเคชันมาให้ User ผู้ใช้งานอย่างเราได้ใช้แล้วนะคะ ตอนนี้ Line มีฟีเจอร์หลายอย่างมาก
อืม
นะคะ มั่นใจที่สุดเลยว่าหลายๆ คนใช้กันก็คือการสแกนภาพแล้วออกมาเป็น text
อาที่จะเป็นแบบตัว
อ่า
A แล้วก็แบบว่าสามารถแบบถ่ายเอกสารปุ๊บแล้วกลายเป็นแบบตัว
อ่าอ่าอ่า
text แบบ
อ่าตัว text เราก็คัดลอกข้อความได้อย่างเช่นแบบว่าแม่ค้าชอบส่งเลขบัญชีมาแล้วดิฉันขี้เกียจนั่งพิมพ์อ่ะ
ข้อความอืม อ่า
อ่ะก็กดเมนูนี้ขึ้นไปนะนะคะ
อ่า
อันตัวเนี้ย ไลน์ที่เขามีหน้าแอปอยู่แล้ว เขาเอาแพลตฟอร์มตัวเนี้ยมาสวมมา integrate ที่หลังบ้านเรียกว่าการ integrate หรือสวมมาใช้งานที่หลังบ้าน เพื่อให้เกิดฟีเจอร์นี้ขึ้นมา
อ
หน้า ไลน์ Application นั่นเองอ๋อก็เนี่ยแหละค่ะ
ื ม
ก็เหมือน ไลน์ เนี่ยเป็นผู้ใช้งานไปจัดซื้อจัดหาตัว Engine ตัวนี้หรือว่าแพลตฟอร์มตัวนี้มาใช้งานเพิ่มเติมนั่นก็คืออยู่ใน
อืม
layer ที่เรียกว่า Platform as a Service นั่นเอง
อืม
ผู้ใช้งานอย่างเราๆหรือองค์กรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องดูแลไม่ต้องไม่แทบจะไม่ได้สนใจเลยว่าเขาใช้ infra อะไร อยู่บน ซี พี ยู แบบไหนใช้ network ของใครไม่ต้องสนเพราะอะไรเราตั้งใจจะใช้งานฟีเจอร์นั้นๆนั่นเองอ่าอันเนี้ยก็ส่วนใหญ่อะผู้ให้บริการ
อยู่แล้วอืม
IaaS กับ PaaS เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าเดียวๆกัน
อืม
นะเพราะสอง layer นี้เขาบริหารจัดการให้ แต่ถัดมาอย่างที่บอกว่า อี พี ที่แล้วเรามีพูดถึงตัวนี้ไปแล้วนั่นก็คือ Office สามหกห้า
อืม
Office สามหกห้า จัดเป็นสินค้าคลาวด์อยู่ในประเภท SaaS หรือ Software as a Service นั่นเอง
อืมมันคือยังไง
มันคือก็คือทุก layer ที่พูดมาเนี่ยไม่ต้องจัดการเลยค่ะ เอาของเขามาใช้เลย
อืม ทางดุ้นเลยแบบว่า
ทางรุ่นเลยแบบว่า
ตั้งโปะ
โปะโปะปุ๊บใช้งานได้เลย
ใช่เลยอ่าเลิศ
อย่างนี้สินค้าที่ในประเภทเนี้ยก็คือผู้ใช้งาน login แล้วก็เข้าถึงสิ่งที่ต้องการได้เลยอยากใช้อะไรอย่างเช่นพวก Data Analysis เดี๋ยวนี้นะมี Backup as a Service ขายแล้วอ่ะเขาก็จะใช้คำว่า
อืม
as a Service เนี่ยไปโปะท้ายซอฟต์แวร์ของเขาว่าเขาให้บริการอะไรอย่างเช่น Backup as a Service Cyber Security as a Service ต่างๆ ใดเอ้ยเนี่ยก็จะเป็นใน layer ของซอฟต์แวร์ละ
อือหือ
อืมก็ขอขายนิดนึงละกัน
ความรู้ครบถ้วนจริง
ความรู้ครบถ้วนจริงๆนะคะ ซึ่งตอนนี้มันจะมีอีกคำหนึ่งที่เรียกว่า everything as a service
ๆอ่าได้ยินกันอยู่
ซอฟต์แวร์อย่างเดียวก็ไม่ใช่ แพลตฟอร์มอย่างเดียวก็ไม่ใช่ infra อย่างเดียวก็ไม่ใช่ ทุกอย่างเนี่ยมันแอบจะ on cloud ละ
อืม
แต่ everything as a service คือ include on prem ด้วยนะคะ คือตอนนี้มันจะมีสินค้าหรือผู้ให้บริการหรือ vendor บางที่เนี่ยที่เขาให้บริการสิ่งสิ่งนี้อยู่นั่นก็คือมีการติดตั้งฮาร์ดแวร์ on prem เหมือนเดิมนะ มีการใช้ multi cloud ด้วยนะ แต่ทั้งฮาร์ดแวร์เนี่ยและซอฟต์แวร์ทั้งหมดที่มีการใช้งานเนี่ยถูกคิดในรูปแบบของ cloud
อือหือ
เอ้า เจาะลึกอีกนิดนึงค่ะ โดยปกติแล้วเราซื้อฮาร์ดแวร์เนี่ย ส่วนใหญ่เราก็ไม่เช่า เช่าคือ leasing ถูกต้องไหมคะ หรือซื้อขาดจัดซื้อแบบปกติเลย
อืม
สิบ ล้าน สิบ ล้าน อย่างเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยเรามาทำสัญญาเช่าก็คือ everything as a service คือการทำเช่า
อือหือ
เพื่อให้องค์กรนั้นๆเนี่ยมาจ่ายเป็นแบบคลาวด์จากที่ต้องจ่ายล่วงหน้า สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน อาจจะจ่ายเหลือเดือนแค่หลักแสน อย่างเงี้ย
อืม
คือ infra ก็เอามาทำคลาวด์ได้แล้วด้วยในปัจจุบัน
อื ม
จึงใจค่ะคุณแม่
เรียกว่าตอบโจทย์กับบริษัทที่แบบว่าเอ้ย
เรียกว่าตอบโจทย์แล้วแต่เลย
อยากจะประหยัดงบหน่อยแต่ว่าแบบว่าสามารถใช้ได้ในสเปคที่สูงเท่ากับเทียบเท่าองค์กรใหญ่เลยอะไรประมาณนี้
ประหยัดงบหน่อย ใช่ ใช่และที่สำคัญ Security ก็ยังแน่นหนาอยู่ อย่าลืมนะว่า Private Cloud มี Security
สูงที่สุด
สูงสุด อ่า นั่นเองเนี่ยแหละค่ะ
นี่ไง
ก็คือคอนเซปต์ของ Everything as a Service ก็อยากจะฝากไว้
เรียกว่าข้อมูลครบถ้วนกระจ่างแจ้งเรื่องคลาวด์ชัดเจน
งั้นฉันถามเธอกลับบ้างที่เล่าเล่ามาจนวันเนี้ยจนคอแห้งขนาดเนี้ย <laughs> คิดว่า Cloud มีประโยชน์ยังไงบ้าง
หนึ่งเลยลดต้นทุนองค์กรแน่นอนที่สุดแบบ
อืม
save cost มาก แล้วก็เรื่องความยืดหยุ่น แล้วก็ความเข้าถึงง่าย
อืม
นี่คือ number one ที่แบบว่าทุกคนอยากจะสนับสนุนให้ให้ใช้คลาวด์มากขึ้น
อ่า นำ
ช่วยแบบว่า
อ่ะ
support องค์กรได้ดีเลย
สำหรับท่านใดที่สนใจสินค้า Cloud นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ es cloud at v s t e c dot co dot th ได้เลยค่ะ
ได้ส่วนคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างใต้คลิปเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็นี่คือเนื้อหาและเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ถ้าสนใจอยากฟังเนื้อหาดีๆแบบนี้อีกนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามพวกเราไว้นะคะ
กดไลค์ด้วยนะอย่าลืม
แล้วก็อย่าลืมกดกำลังใจให้เราด้วยกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ กับรายการ วี อยากแชร์เนาะต้องฝากไว้นิดนึงสำหรับวันนี้ พวกเราทั้งสองคนนะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย